ในช่วงที่ผ่านมาโรงเรียนเปิดเป็นที่เรียบร้อย แต่จะเป็นการเปิดแบบเรียนออนไลน์ครึ่งหนึ่งหรืออาจจะมีการเรียนแบบว่าสลับห้องกัน แต่วันนี้ค่ะรัฐบาลได้ประกาศให้โรงเรียนทั้งรัฐและเอกชน เริ่มเปิดเรียนแบบเต็มรูปแบบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศการเปิดเรียน 100% กันค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของแต่โรงเรียนคุณสุรินทร์มั่นประสงค์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก กล่าวว่าจากที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ประกาศให้โรงเรียนมีการเปิดเรียนแบบเต็มรูปแบบ 100% ค่ะ ทางโรงเรียนได้มีมาตรการป้องกันเคร่งครัดเช่นเดิมนะคุณกาดไม่ตกเลย ยังมีการตรวจคัดกรองเหมือนเดิมค่ะ ตั้งแต่ประตูทางเข้าโรงเรียนวัดอุณหภูมิ หากน้องๆนักเรียนคนไหนเกิน 37.5 องศาจะต้องกลับบ้านไปนอนก่อนนะ รวมถึงอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวทั้งเจลล้างมือทั้งแมสช้อนส้อมของนักเรียนจะต้องพกมาเรียนด้วย หากนักเรียนหรือคณาจารย์ท่านไหนมีไข้ก็จะอนุญาตให้กลับบ้าน แต่ถ้าหากนักเรียนลืมแมสค่ะลืมหน้ากากอนามัยอันนี้น่ารักนะเขาก็มีหน้ากากอนามัยเป็นหน้ากากสำรองให้ด้วยนะคะ รวมถึงรูปแบบการจัดการเรียนการสอนค่ะ จะปรับให้นักเรียนนั่งเรียนการกระจายไม่เกิน 40 คนต่อ 1 ห้อง และให้ครูผู้สอนเน้นให้นักเรียนออกไปเรียนนอกห้องเรียนให้มีอากาศถ่ายเทที่ดีได้สะดวกมากขึ้น รวมถึงจัดการทดสอบค่ะของนักเรียนในแต่ระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึง 6 เลย ที่เป็นแบบออนไลน์ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านผู้อำนวยการกันค่ะ
ได้รับหนังสือจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าสบคเนี่ยได้คลายล็อกให้เปิดเรียนออนไลน์ 100% ซึ่งเรียนก็มี แผนรองรับหมดอยู่แล้วนะครับผ่านคณะกรรมการสถานศึกษา ก็มีหนังสือด่วนถึงผู้ปกครองทุกคนผ่านช่องทางต่างๆของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นช่องไลน์แอดช่องไลน์ห้องเรียนต่างๆนะครับ แล้วส่วนมาตรการโรงเรียนก็มีมาตรการตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ6มาตรการ นะครับ แต่ว่าหนังสือล่าสุดนั้นทางสบคเนี่ยคลายมาตรการออก1ข้อนะครับ เรื่อง ระยะห่าง นะครับ เพราะว่าห้องเรียนเรามี 40 คนเนี่ยต้อง สามารถคลายล็อกเรื่องนี้
นี่ค่ะเป็นเสียงสัมภาษณ์ของคุณสุรินทร์มั่นประสงค์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ น้องๆเริ่มปรับตัวได้แล้วนะ ทุกโรงเรียนไม่ใช่แค่อนุบาลพิษณุโลกตอนนี้มีการปรับตัวให้ชินกับการที่มาถึงปุ๊บจะต้องมีการวัดอุณหภูมิก่อนและการใส่แมสรวมถึงการนั่งแบบเว้นระยะห่างค่ะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะเริ่มปรับตัวได้แล้วแต่น้องๆกาดอย่าตกนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ที่พิษณุโลกเองทุกพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
ขอให้ตั้งกาดกันไว้แบบนี้แหละค่ะ เราจะได้ปราศจากโควิด -19 กันตลอดไปค่ะ